d-max ตู้ทึบเข้ามาให้ปรับหน้าขึ้นค่ะ กระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วจ้า วันนี้มาส่งงาน Isuzu D-Max ตู้ทึบคันนี้ค่ะ ลูกค้าแวะเข้ามาต้องการให้ปรับหน้าขึ้นค่ะ เพราะว่าของเดิมลูกค้าเนี่ยใส่สตัดปรับเกลียวมาเนาะ แล้วคราวนี้หน้ามันเตี้ยไปลูกค้าก็อยากจะเอาหน้าขึ้นอีกก็ได้เลยจ้า งานขายแรงคืองานถนัดจัดให้ค่ะ มาจ้ะ มาถึงเราก็เริ่มกันเลยขึ้นสามขาขึ้นแม่แรงแล้วก็ถอดล้อออกมาเลยจ้า นี่ค่ะให้เสร็จแล้วให้อีช่างนางก็ไปถอดโช้ค เสร็จแล้วก็ไปกันเลยค่ะ ไปเอาทำการกดสปริงออกนะคะ เพื่อจะเอาสตัดกับโช้คเนี่ยออกมาปรับ แล้วก็วัดระยะตามที่ลูกค้าสั่งนะคะ คราวนี้ลูกค้าก็จะวิ่งนิ่มๆหน่อยแหละ เพราะว่ารถมันสูงขึ้นเนาะหน้ามันก็จะวิ่งง่ายขึ้นอ่านี่ช่างนางก็ปัดไปไม่ปัดนางก็หมุนปรับระยะค่ะนี่นางใช้ทั้งวอเนียทั้งตลับเมตรอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยอุปกรณ์ของนาง ปรับให้เท่ากันทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยค่ะ ทั้งสองข้างเลยสองต้นเลย เสร็จแล้วเราก็เอามา ใส่เครื่องค่ะ เพื่อทำการเอาสปริงกดสปริงใส่ประกอบคืนค่ะ เราจะได้เอาไปใส่ที่รถกันเนาะ นี่จ้าช่างนางก็กำลังเอา กดสปริงใส่อยู่ค่ะ เพื่อจะได้เอาเบ้าโช้คใส่ไปค่ะ อ่านางก็เปลี่ยนลูกยางให้ใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่าลูกยางเดิมของลูกค้าเนี่ยมาเปื่อยแล้วนางก็เปลี่ยนให้ใหม่นี่จ้าแล้วก็ลงคาถานิดนึงทาน้ำมัน <laughs> ใส่แล้วเดี๋ยวก็ขันน็อตให้เรียบร้อยค่ะ ค่าแรงในการปรับหน้าขึ้นนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าโช้คเนี่ยใส่สตัดปรับเกลียวมาแล้วค่าแรงหกร้อยบาทนะคะเผื่อมีลูกค้าสนใจเนาะสอบถามกันเข้ามาก็จะแจ้งในนี้ไปเลยนะคะนี่จ้าโอเคเอาใส่ที่รถไปเลยค่ะ เดี๋ยวประกอบแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยลูกค้าเนี่ยจะต้องไปตั้งตั้งศูนย์ใหม่นะคะ เพราะว่าโช้คเนี่ยระยะมันเปลี่ยนเนาะ ระยะมันเปลี่ยนก็ไปตั้งศูนย์ใหม่เพื่อไม่ให้ยางมันกินนอกกินในค่ะโอเคนี่จ้าใส่น็อตเลยค่ะ กดปีกเข้าไปเพื่อจะทำการใส่น็อตค่ะ หมุนเข้าไปกันค่ะ ขันด้วยบล็อกไฟฟ้าให้แน่นอีกรอบนึง เสร็จแล้วก็ยึดสายเบรกค่ะ แล้วก็มาขันด้านบนค่ะ ให้แน่นตอกด้วยค้อนให้แน่นเหมือนเดิม ทุกอย่างต้องแน่นหนาค่ะ เสร็จแล้วใส่ล้อค่ะ ขันมือเหมือนเดิม แล้วก็ค่อยขันบล็อกลม ร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสายสามติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์นะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงแม่แรงแล้วก็วัดปอนด์เลยค่ะ เสร็จแล้วแค่นี้เราก็ส่งงานได้แล้วค่ะนี่ค่ะ วิ่งนุ่มกว่าเดิมแน่นอน เพราะมีระยะช่วงเด้งเหลือมากขึ้น ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการที่ร้าน